สวัสดีครับพบกับผม Arm Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำวงตะข่ายไว้สำหรับทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ก่อนจะไปชมก็กด ไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตาข่ายนะครับ แล้วก็ cable tie แล้วก็ไม้ไผ่ทำเป็นหลักเป็นโครงสร้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มจากเอาตาข่ายมาต่อกันเป็นวงกลมนะครับ โดยใช้ cable tie นะครับในการมัด โดยขนาดของตาข่ายนะครับ ก็เอาตามที่ต้องการนะครับ โดยผมจะใช้ตาข่ายขนาดนี้ครับผมจะทำเป็นวงเล็กๆ ซึ่งตาข่ายที่ผมนำมาทำนะครับ เป็นตาข่ายที่เหลือจากการที่ผมไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็เลยนำมาทำเป็นวง ไว้สำหรับทำปุ๋ยหมักนะครับ พอเรามัดตาข่ายเสร็จนะครับ เราจะหลักมาตอกเป็นโค้งนะครับ แล้วก็จัดทรงให้มันเป็นวงกลมนะครับ เมื่อตอกหลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา cable tie ครับ มัดตะข่ายใส่กับหลักอีกทีหนึ่งเพื่อความแข็งแรงครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วก็จัดทรงอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะนำ ปุ๋ยนำเศษ ใบไม้นะครับ มาใส่ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ก็รอชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ